ครับสวัสดีครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวิดีโอนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ก็ มีงานเยอะแล้วก็ไป เริ่มหัดเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ คนทำฮาร์ดแวร์ก็ควรจะขยับไปเขียนโปรแกรมเช่นกัน แต่ว่า ก็ไม่ได้ทิ้งห่างไปไหนนะครับสำหรับการทำวิดีโอ สำหรับสอนแนะนำการซ่อม วงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเรามา ดูวิธีการ วัดตรวจซ่อมไอ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือไดโอดบริดจ์นะครับ ไดโอดบริดจ์ ตัวนี้นะครับ มัน ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อันหนึ่งที่ ที่เสียหายบ่อยในวงจรนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่รับไฟ ต้นทางนะครับ ถ้ามีพวก แรงดันไฟเกินไฟกระชากนะครับ มันก็จะ เสียหายนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปวัดซ่อมนะครับ เราก็ มาดูกันว่า ไดโอดบริดจ์ปกตินะครับ เขาจะ อยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะครับ ถ้า อันนี้ผมเอาบอร์ดของปรินเตอร์เสียนะครับ ที่ผมถอดมานะครับ ก็ แล้วก็เอามานำมา สอนแบ่งปันความรู้กันนะครับ โดยสอง pin นี้นะครับ ก็จะเป็น pin line แล้วก็ pin neutral นะครับ ถ้าสังเกตลายทองแดงนะครับ ก็จะ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านฟิวส์นะครับ แล้วก็จะผ่านฟิวส์ พอผ่านฟิวส์นะครับ ระหว่าง line กับ neutral นะครับ ก็จะมี C นะครับ ก็จะมี C เขาเรียกว่าการฟิลเตอร์สัญญาณรบกวนนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีวาริสเตอร์นะครับ วาริสเตอร์ตัว เหมือนกับตัวสีขาวนี้นะครับ ตัวสัญลักษณ์ก็จะถูกสกรีนอยู่ด้านล่างสีดำๆนะครับ ตัววาริสเตอร์นี้ผมไม่ได้ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมข้ามไปนะครับ แล้วก็มาส่วนของ ตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัว แนวฟิลเตอร์นะครับ ก็จะทั้งสองด้านเลยแล้วก็ line แล้วก็ neutral นะครับ แล้วก็ มาที่ ส่วนของ C หลัง L ทีหนึ่งนะครับ ในการ เก็บ สัญญาณรบกวนนะครับทีนี้มา ตัวที่ผมจะ ได้ สอนในวัดในขั้นต่อไปก็คือตัวไดโอดบริดจ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดโอดบริดจ์เช่นกันนะครับ เป็นเบอร์ ดี สาม เอส บี หกศูนย์ นะครับ ก็คือ เป็น มันเหมือนกันนะครับ แต่มันต่างกันแค่แพ็กเกจนะครับ แต่ว่าให้เรารู้เบื้องต้น ของการวางวงจรโดยทั่วไปของไดโอดบริดจ์นะครับ ก็จะ วางอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไดโอดบริดจ์นี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ แปลงไฟ เอ ซี เป็น เป็น ดี ซี แล้วนะครับ ถ้าหลังจากไดโอดบริดจ์นะครับ แล้วก็ ไฟที่ออกมานะครับมันยังไม่ได้เรียบนะครับมันก็จะมี C C ในการกรอง ไฟ ที่เป็นกระแสไม่เรียบให้เรียบอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมี C ห้าสิบหก ไมโครฟารัด สี่ร้อยโวลต์ กรองกระแส ดี ซี ที่ยังไม่เรียบให้เรียบขึ้นนะครับ โอเคทีนี้มาต่อกันนะครับก็คือ พูดถึงตัวถังกันนะครับตัวถังส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับก็จะมีตัวถังแบบแบบนี้นะครับก็จะเป็น แบบเหมือนผมพูดไม่ถูกกันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีหัวมาร์ก แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบ ตัวถังที่เป็นไอ้สี่เหลี่ยมตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็ การต่อบริดกันเองนะครับการต่อบริดกันเองในบอร์ดนะครับอันนี้ผมถอดออกไปหนึ่งตัวอันนี้ก็เป็นการออกแบบให้บริดกันเองในบอร์ดนะครับ โอเคทีนี้ เรา มาวัดกันนะครับว่า ไดโอดบริดเนี่ยครับมันเสียมีลักษณะยังไงนะครับ อันนี้พอดีผมไม่ได้มีตัวเสียนะครับถ้าตัวเสียส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ที่ผมทิ้งไปนะครับก็จะมี ขาดนะครับ ขาด แล้วก็ช็อตนะครับก็คือมีอยู่สองอาการนะครับ แต่ทีนี้เรา ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับเรามาดู ในส่วนของการวัดดีดีกว่านะครับ เรานำมิเตอร์มานะครับแล้วก็ ตั้งย่านวัดมิเตอร์ไปที่ ไดโอดนะครับ กดทีหนึ่งมันเป็นไดโอดนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบนี้หรือว่าตัวถังแบบนี้หรือก็หรือว่าการบิดกันเองแบบนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีการวัดแบบ ไดโอด ทั่วไปเลยนะครับหลังจากตั้งย่านวัดไดโอดนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ผม ทำเองไว้ดูแบบนะครับมันก็จะมี แบบนี้แล้วผมก็จะ mark สีแดงไว้ตรงนี้นะครับก็คือเป็นบวกแล้วก็อันนี้เป็นลบนะครับก็คือ ที่ผมเคย บอกไว้ตลอดนะครับให้เราท่องไว้เลยว่าบวกชนบวก บวกชนบวกเป็นลบนะครับแล้วก็ด้านลบชนลบเนี่ยเป็นบวกนะครับก็คือ ด้าน mark เป็นลบ ลบลบเป็นบวก ด้านไม่มี mark เป็นบวกบวกบวกเป็นลบด้านนี้เป็น เอ ซี นะครับ ถ้าเราวัดนะครับ ให้เราจับด้านบวกก่อนนะครับ จับด้านบวกนี้นะครับ ถ้าด้านบวก แล้ว เรามาตั้งด้านลบอย่างนี้นะครับต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในด้าน เอ ซี ทั้งสองด้านนี้นะครับจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็คือ D นะครับ ดีแบบนี้ก็จะเหมือนกันแบบไหนก็จะเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็คือด้าน mark ก็คือด้านบวกนะครับผมก็จับบวกนี้นะครับ ต้องไม่มีดัง นะครับ ก็คือ ไฟไม่สามารถวิ่งได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูอันนี้เป็นแบบนะครับ ทีนี้ กลับด้านกันนะครับเอาลบมาวางที่บวกนี้นะครับ เอาลบมาวางที่บวกนี้ จะต้องมีเสียงดัง แล้วก็ มีค่าแล้วแต่นะครับอาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันโอ้โทษที นั่นกระเด็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผมแตะที่ บวกนะครับ นั่นก็จะอ่านะครับเห็นไหมครับ ผมมาแตะอีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราดูที่ mark บวกนะครับ mark บวกนี้นะครับถ้าเราเอา ลบแตะที่บวกนะครับ ขอเร็วนิดนึงนะครับ บวกนะครับก็จะมี ขึ้นนะครับก็คือกระแสวิ่งได้นะครับ ถ้าเอาบวกแตะที่บวกก็จะไม่ได้ทางฝั่ง เอ ซี นะครับ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะครับทีนี้มาวัดที่ซีกลบนะครับ ซีกลบก็เหมือนเช่นกันนะครับเรา เริ่มจากบวกก่อนนะครับตัวนี้เป็น mark นะครับก็คือบวกแตะที่ลบปุ๊บ แล้วมาแตะที่ เอ ซี นะครับก็จะต้องได้ก็จะต้องกระแสวิ่งได้มีเสียงดัง ติดติดตะกี้แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จะมีเสียงดังมีเสียงดัง ทีนี้เราเปลี่ยนมาเอาลบแตะที่ ด้านลบบ้างนะครับแตะที่ เอ ซี นะครับก็จะไม่ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ การวัดในวงจรนะครับก็ เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันเราดู mark นี้เป็นบวกนะครับแล้วก็ เอ ซี อยู่ตรงไหนเอ่ย ผมขอดูก่อนนะครับ อ่าเขามี mark อยู่นะครับก็คือ สมมติเรามองเห็นนะครับมันจะมี mark บวกอยู่ตรง ขาแรกอันนี้คือเป็นบวกอยู่แล้วนะครับเพราะมีหัวตัดด้วยนะครับ แล้วก็ pin สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นลบนะครับให้เราทำการวัดเช่นเดียวกัน ทำการวัดเช่นเดียวกันเลยนะครับก็คือ ถ้าเรา วางที่บวกนะครับ ถ้าวางที่บวกแล้วเราแตะที่ เอ ซี นะครับ กระแสก็จะไหลไม่ได้ถูกไหมครับ ครับ แล้วเราเปลี่ยนเอาลบนะครับมาแตะที่บวก ของ หัวของไดโอดบริดนะครับแล้วเราแตะนี้ก็จะมีเสียงดังนะครับ ครับกระแสวิ่งได้นะครับ ครับวิธีการเช็คก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปทำกับ ขั้วลบอีกเช่นเดียวกันนะครับถ้า วัดแล้วต่างจากนี้นะครับก็คือ ไดโอดเสีย ไดโอดบริดเสียนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ช่าง มือใหม่ที่ หัดซ่อมนะครับก็ ลอง นำความรู้แล้วก็วิธีวิธีการเช็ควัดที่แนะนำไปลอง ใช้งานกันนะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบ ไว้ตรงส่วนนี้นะครับ ครับ